ครับ สวัสดีครับบรรดาพี่น้องยูทูบ พี่น้อง FC ตลอดจนถึงพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะ ก็อยู่กับเฒ่าซิ่ง new version เนาะครับเนาะ วันนี้เราจะมาเก็บยอดฟักทองเนาะ เอามาแก๋งใส่ข้าวสาลีสักกำเนาะ เนาะครับเนาะ เอา รับชมกั๋นไปเนาะครับเนาะ สวยไหม สวยไหม นี่ ถ้าจะให้ดี ต้องมีดอกมันด้วย แต่นี่มันไม่มีดอก มันบ่มีดอกมันอะ เป๋นหยังบุ มันบ่ดอก ก่ำลังจี๋อยู่นี่ เสร็จเรียบร้อย ก็จัดการล้างเนาะ เอาแช่ไว้ก่อน แช่ไว้ก่อนครับเนาะ แช่ไว้สักครู่ เดี๋ยวเราไปจัดการอย่างอื่นก่อนเนาะ แช่ไว้นี่ก่อน จากนั้นเราก็มาแกะข้าวโพดก่อนเนาะ แกะข้าวสาลีก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะซอยเข้าใส่เนาะครับเนาะ โอเค แค่นี้ก่อน ลองซอยดูก่อนเนาะ ถ้ามันได้เยอะเฮาก็ปอ ถ้ามันได้บ่เยอะเฮาก็ค่อยซอยเพิ่มเนาะครับเนาะ อันดับต่อไป เราก็มาล้างผักของเฮาเนาะ โอเค สองรอบพอ เพราะว่าผักเราปลอดสารพิษอยู่แล้วเนาะ ต่อไปก็ล้างข้าวสาลี เสร็จเรียบร้อย เราก็มาซอยใส่เลยเนาะ ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับเนาะ โอเค ต่อไปเราก็จะไปตำพริกแกงกันเนาะครับเนาะ โอเคเนาะครับเนาะ เครื่องพริกแกงเราก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยเนาะ ต่อไปเราก็จะตำพริกแกงเลยเนาะครับเนาะ ก่อนอื่นก็ใส่เกลือลงไป ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย ตามด้วยกระเทียม เทียมสามกลีบพอ ใส่เยอะเดี๋ยวมันจะมีกลิ่นนะครับเนาะ ตำ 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 เอา ลืมผ้า ผ้าห่อสักหน่อยก่อน ต่อไปก็พริกนะครับเนาะ กะปิ นิดเดียวใส่หมดเลยเนาะ พริกใส่หมดเลย ปลาร้า ช้อนก่อน ปลาร้าใส่แค่นี้พอเนาะ ใส่ก็มัดไว้ มัดไว้ เดี๋ยวแขกไม่ได้รับเชิญมันเยอะ มันหอมจัด กลิ่นไม่ได้ อะไรวะ แขกไม่ได้รับเชิญมันจะมาตามกลิ่น ตำ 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 โขลก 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 ให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วก็หอมแดง ปอกเอาเปลือกนอกมันออกเนาะ เปลือกนอกมันออก เรียบร้อย ตำ ตำพอหอมแดงแหลก ก็โขลก โขลกให้มันเข้ากันเนาะ โอเค ส่ำนี้นะครับเนาะ โอเค ต่อไปเราก็จัดการตั้งหม้อแกง เปิดแก๊ส เสร็จเรียบร้อยครับ ใส่พริก และนี่ก็คือเคล็ดลับความอร่อย เตรียมพร้อม ว้าว สุดยอด รอมันเดือดแป๊บหนึ่งเนาะ โอเค น้ำของเราก็เดือดแล้วเนาะ น้ำของเราก็เดือดเป็นที่เรียบร้อย เราก็ใส่ผักลงไปเลย พร้อมกันเลย ตึงผัก ตึงข้าวสาลี โอ้ เสียงหม้อแกง รอมันเดือดสักครู่เนาะ ปิดฝาหน่อย ลองเปิดดู โอ้โห เยี่ยม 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 ชิมดูหน่อยสิ สุดยอด ดูสิ ผักเขาเปื่อยแล้วยัง โอ้ รอสักครู่เนาะ รอผักมันเปื่อยสักครู่ก่อน ปิดฝา โอเค ต่อไปเราก็ใส่อูมามิ <laughs> ว่าชูรสของเราเนาะ ใส่นิดเดียวพอ แล้วแต่ผู้ใดชอบใส่เยอะ ใส่เยอะเนาะ ผู้ใดบ่ค่อยชอบใส่เยอะ ใส่น้อยๆ ใส่น้อยอร่อยน้อย ใส่มากอร่อยมากเนาะครับเนาะ โอเค เป็นอันว่าเสร็จพิธีเนาะ แกงเฮาในวันนี้ ปิดแก๊ส มาชมหน้าตาแกงของเราสักหน่อยเนาะ นี่ประมาณนี้นะครับเนาะ คลิปต่อไปเราจะมากินด้วยกันเนาะครับเนาะ พี่น้องเนาะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อน ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย